ท่านใดกำลังตามหารถผ่อนสบายๆต้องคันนี้เลยกับ Toyota Vios 1.5 Entry คันนี้เป็นรถปี 20 เปิดราคาอยู่ที่ 359,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,200 ขอคนซื้อเงินเดือน 13,000 บาท ออกรถคนเดียวจบ ไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนกู้ร่วมบอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่ ไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบฮาโลเจนนะโคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยได้มาเป็นล้อแม็กนะผมขอบ 15 นิ้วเดิมๆจากโรงงานรัดมากระยางปี 24 เลยแต่กระจกข้างของเขาเป็นแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยเลยคันนี้มีคิ้วกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะส่วนด้านในของเขานะบอกเลยว่าโคตรสวยพี่ได้มาเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะผมตึงๆเลยพวงมาลัยแบบ3ก้านเครื่องเสียงวิทยุเดิมๆจากโรงงานสนใจคันนี้นะผมไปดูคลิปตัวเต็มกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะผมวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์วันนี้เรามาอยู่กันที่สาขา 2 ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย 95 แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครบริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า 25 ปีมีรถสวยๆเลือกมากกว่า 400 คันมีทั้งรถเก๋งรถตู้รถกระบะพี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสวยๆรถเกรด A น้องแนะนำบริษัทเพชรยนต์เลยครับผมวันนี้นะน้องมีรถมานำเสนอ1คันกับ Toyota Vios 1.5 Entry คันนี้เป็นรถปี 20 เปิดราคาที่ 359,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,200 ขอคนซื้อเงินเดือน 13,000 บาทออกรถคนเดียวจบไม่ต้องเป็นคนค้ำไม่ต้องเป็นคนกู้ร่วมนะบอกเลยว่าคันนี้โคตรสวยพี่ได้มาเป็นสีบรอนซ์เงาๆเลยนะผมแล้วก็ไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบ ฮาโลเจนนะดูโคมไฟของเขาไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะผมโคมไฟเดิมๆจากโรงงานนะนี่เหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มเลยกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยเลยและคันนี้นะผมได้เป็นกระจังหน้าสีดำเงาๆนะมาพร้อมกับทะเบียน7194นะพี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะผม สามารถก๊อปเบอร์โทรด้านล่างเลยหรือว่าให้น้องติดต่อได้นะผมทิ้งเบอร์โทรไว้ได้นะโลโก้ของเขาเป็นแบบโครเมียมนะครับผมนี่โคมไฟทั้งสองข้างไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะครับคันนี้โคตรสวยพี่ ผ่อนอยู่ 6,200 นะครับคันนี้ แล้วก็เหลี่ยมสับตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มเลยคันนี้ได้มาเป็นกระจกพาเดิมทั้งคันนะน้องเช็คมาให้หมดแล้วกระจกข้างมันแบบพับไฟฟ้านะคิ้วกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยคันนี้ เรามาดูส่วนของล้อแม็กนะล้อแม็กของเขาได้มาเป็นขอบ 15 นิ้วนะผมยัดมากระยางปี 24 เลยยัดมายางปีโคตรใหม่พี่บอกเลยคันนี้ครับผมแล้วก็ มีนะเบ้าโช้คของเขาผมไม่มีการรอยแตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยอะไม่เห็นเลยนะเบ้าโช้คสวยๆเลยนะผมดอกยางยังเหลือกันแบบโคตรเยอะพี่ดู ล้อแม็กไม่มีการเบียดฟุตบอลฟุตบาทเลยนะนี่ แล้วมันเป็นสีบรอนซ์นะคันนี้ เหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มเลยแล้วก็มือเปิดของเขาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคิ้วกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะครับคันนี้นี่ด้านในของเขานะผมคุมโทนเป็นสีดำนะได้มาเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะตึงๆเลยพวงมาลัยแบบ3ก้านเครื่องเสียงวิทยุเดิมๆจากโรงงานนะครับคอนโซลหน้าไม่มีริ้วไม่มีรอยนะ เรามาดูส่วนของหัวน็อตกันต่อครับผมนี่หัวน็อตเสาเอนะไม่มีการแขกพเยื่อเลยหัวน็อตสวยๆเลยนะครับผม พี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะหรือว่าอยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย 95 แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับเราเปิดทุกวันนะผมเปิดตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นนะไม่มีวันหยุดเลย หัวน็อตเสาบีนะผมไม่มีการแขบไปเยื่อเลยนะครับผมนี่แผ่นเพจนะ ไม่มีละอองทรงละอองสีติดเลยนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม คันนี้เป็นเครื่อง 1.5 นะครับ ใช้งานกันได้แบบเหลือๆแน่นอน ขึ้นเขาลงห้วยนะสบายๆเลย แล้วก็แผงประตูของเขาผมไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะนี่กระจก part เดิมนะยี่ห้อโตโยต้าแบบนี้เลยนะครับสวยๆเลย คันนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ 359,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,200 นะ ขอคนซื้อเงินเดือน 13,000 บาท ออกรถคนเดียวจบ ไม่ต้องคนค้ำไม่ต้องคนกู้ร่วมนะครับ เรามาดูส่วนของด้านหลังกันต่อนะผมบอกเลยข้างหลังเขาโคตรกว้างพี่3คน4คนนั่งกันแบบสบายๆแน่นอน ไม่อึดอัดแน่นอนครับผมได้มาเป็นเบาะผ้านะตึงๆฟูๆเลย แล้วก็หัวน็อตเสาบีนะผมไม่มีการแขกไปเยื่อนะนี่หัวน็อตสวยๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะผมเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเลยหรือว่าทิ้งเบอร์ไว้ก็ได้นะผมเดี๋ยวน้องติดต่อกลับ แผงประตูของเขานะผมได้มาเป็นสีดำเงาๆนะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะแผงประตูสวยๆเลยนะครับ แล้วก็กระจกนะผมนี่ part เดิมทั้งคันนะน้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมเลยนะเหมือนพี่ๆมาเดินดูรถที่สาขาเลยนะครับ สนใจคันนี้นะเบอร์โทรด้านล่างหรือว่าอยากเข้ามาทดลองขับกันได้นะผมเสรีไทยซอย95แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครล้อหลังนะผมบอกเลยไม่มีเบียดฟุตบงฟุตบาทนะได้มาเป็นล้อแม็กขอบ15 นิ้วล้อแม็กกระยางปี 24 นะ ด้านหน้าเป็นแบบดำนะผมด้านหลังนะ ด้านหน้าได้มาเป็นแบบดิสคู่นะ ส่วนด้านหลังได้เป็นแบบดำนะดู ดอกยางยังเหลือกันแบบโคตรเยอะพี่ อันนี้นะผมไฟท้ายเดิมๆนะ ไฟท้ายนะผมไม่มีรอยแตกลงแตกร้าวเลยนะผมนี่ โลโก้ของเขาเป็นแบบโครเมียมนะครับ ได้มาพร้อมกับทะเบียน 7194 นะ เซ็นเซอร์ด้านหลังทั้งหมด 2 จุดติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย ไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะ พี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะผมเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเลย หรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะ กระจกด้านหลังนะผมมีเส้นไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะ ได้มาเป็น part เดิมนะครับผมกระจกแท้ๆจากโรงงานยี่ห้อโตโยต้าแบบนี้นะนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะห้องเก็บสัมภาระกันต่อนะครับ
มาดูกันครับผม
ห้องเก็บสัมภาระของคันนี้นะน้องบอกเลยว่ากว้างขวางมากนะพี่ๆสามารถใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้2ใบ3ใบแน่นอนครับ ดูโครงสร้างแบบโคตรใหญ่พี่แล้วก็ นี่นะ ให้ถ่ายตรงนี้เลยนี่เป็นองค์เป็นอาร์คนะเห็นกันแบบชัดๆเลยนะผม โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะผมไม่มีการพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนพี่ๆซื้อไปนะผมสามารถไว้วางใจได้นอน สามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลยหากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดนะผมน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ คันนี้ผ่อนอยู่ 6,200 นะ ขอคนซื้อเงินเดือน 13,000 บาทออกรถเนี่ยจบไม่ต้องคนค้ำไม่ต้องคนกู้ร่วมนะครับ แล้วก็หัวน็อตนะผมเดิมๆทั้งคันนะนี่หัวน็อตสวยๆเลย ไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนนี่ ดูระบายอากาศกลมๆแบบนี้เลยนะผมแผ่นความร้อนมีมาให้นะคันนี้ บอกเลยออปชั่นจัดมาเต็มนะครับผม คันนี้ด้านในคุมโทนเป็นสีดำนะได้มาเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับนี่ ดูระบายอากาศกลมๆเลยแล้วก็หัวน็อตทั้งซ้ายทั้งขวานะไม่มีการขยับเขยื้อนนะนี่หัวน็อตสวยๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับ แล้วก็นี่รางน้ำของเขานะผมไม่มี รอยเลยนะผมเม็ดอมเม็ดอาร์เห็นกันแบบชัดๆเลยไฟแท้เดิมๆจากโรงงานนะคันนี้เซ็นเซอร์ด้านหลังมีทั้งหมด2จุดนะติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย คือไม่ต้องไปทำเพิ่มนะผมแล้วก็มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้นะคันนี้ แล้วก็นี่นะฝั่งของคนขับมานะผมเหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มเลยคันนี้นะบอกเลยว่าโคตรสวยพี่ได้มาเป็นสี บรอนซ์เงินนะผมได้เป็นรถปลดวางจากหน่วยงานนะข้อดีของเขานะผมเข้าศูนย์ทุก 10,000 โลรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับนี่ล้อแม็กนะผมขอบ 15 นิ้วนะรัดมากระยางปี 24 เลยบอกเลยว่าโคตรสวยพี่คันนี้ มือเปิดของเขาเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะคันนี้คิ้วกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยแล้วก็เรามาดูส่วนของหัวน็อตเสาบีบ้างนะนี่หัวน็อตเสาบีสวยๆเลยนะผม ถ่ายดูทุกซอกทุกมุมเลยนะเหมือนที่มาเดินดูรถที่สาขาเลยนะได้มาเป็นเบาะผ้านะและตรงกลางของเขานะครับผมนี่ มีที่วางแก้วน้ำมาให้ตรงนี้หนึ่งจุดนะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะผมสามารถใช้งานได้ปกติแน่นอนไม่มีการฉีกคงฉีกขาดเลยและตรงกลางของเขานะผมเป็นลายกราฟิกสีแดงนะเป็นลายรังผึ้งนะสวยๆเลยนะคันนี้ สนใจนะผมเบอร์โทรด้านล่างเลยหรือว่าอยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะ กระจกข้างนะผมเป็นแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยเลยนะครับคันนี้ บอกเลยว่าสะดวกสบายแล้วก็ออปชั่นต่างๆมีมาให้นะผมกระจกนะเป็นแบบ ออโต้นะฝั่งคนขับแล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกมาให้เรียบร้อยเลยนะดูแผงประตูของเขานะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะผมได้เป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยแล้วได้ที่ สำคัญที่สุดคือได้เป็นกระจก part เดิมทั้งคันนะนี่ กระจกสวยๆแบบนี้เลยนะผมน้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมเลยนะเหมือนที่พี่มาเดินรถ ที่สาขาเลยนะครับ หัวน็อตนะนี่หัวน็อตเสาเอนะผมไม่มีการขับไปเยื่อเลยหัวน็อตสวยๆแบบนี้เลยแล้วก็ตรงนี้นะผม เป็นที่เปิดปิดกระจกข้างนะเป็นแบบพับไฟฟ้านะก็ได้คันนี้ได้มาเป็นกุญแจแบบไขนะครับผมใช้งานได้ปกตินะ แล้วก็นี่นะหัวน็อตเสาบีไม่มีการขับเยื่อเลยนี่หัวน็อตเสาบีสวยๆเลยนะผมแผ่นพงแผ่นเพจ อยู่กันแบบครบๆนะผมสติกเกอร์จากโรงงานนะอยู่กันครบเลยนะนี่ น้องถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะผมเหมือนพี่ๆมาเดินรถที่สาขาเลยนะนี่แล้วได้มันเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะเดินได้มันเป็นด้ายสีดำนะครับผมเบาะผ้าตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกคงฉีกขาดนะคันนี้ พวงมาลัยของเขาเป็นแบบ3ก้านนะได้แอร์แบ็กมาทั้งหมด2ใบนะคันนี้ พวงมาลัยสวยๆเลยนะผมดูพวงมาลัยไม่มีการลอกล่อนเลยนะ และนี่นะผมหน้าปัดเรือนไมล์นะใช้งานได้ปกติเลยเป็นแบบอนาล็อกนะพวกเสียงวิทยุเดิมๆจากโรงงานนะผม นี่บอกเลยว่าโคตรสวยพี่สามารถปรับแอร์ได้ทั้งหมด4ระดับนะแล้วก็ปรับทิศทางแอร์ได้ด้วยเกียร์เป็นแบบออโต้แบบขั้นบันไดนะหัวเกียร์ไม่มีการลอกล่อนเลยคันนี้บอกเลยโคตรสวยพี่ แล้วก็นี่นะผมได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ตึงๆฟูๆแบบนี้เลยแผงแล้วก็คอนโซลด้านหน้าของเขานะผมไม่มีริ้วไม่มีรอยนะพี่ๆถ้าได้สนใจคันนี้นะผมสามารถติดต่อหาน้องได้เลยกับราคา 359,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,200 ออกรถซื้อเงินเดือน 13,000 บาทออกรถคันเดียวจบไม่ต้องคนค้ำไม่ต้องคนร่วมนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับมาครับพี่ๆเดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องดีกว่าครับผมกับ Toyota Vios 1.5 Entry คันนี้นะปี 20 กับราคา 359,000 บาทไมล์อยู่ที่ 99,000 นะผมไมล์ไม่ถึงแสนนะคันนี้ไมล์โคตรน้อยพี่ได้มาเป็นล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะรัดมากระยังปี 24 ไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบฮาโลเจนมาเรียบร้อยเลยโคมไฟสวยๆใสๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะผมแล้วก็กระจังหน้าของเขาได้มาเป็นสีดำเงาๆนะมาพร้อมกับทะเบียน 7194 นะทะเบียนสวยๆเลยพี่ๆท่านใดสนใจนะผมสามารถติดต่อหาน้องได้เลยเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเลยนะครับแล้วก็นี่เรามาเริ่มกันจากฝากระโปรงด้านหน้าก่อนนะผมฝากระโปรงของเขานะหัวน็อตสวยๆเลยไม่มีการแขกพเยื่อเลยนะนี่หัวน็อตสวยๆแบบนี้เลยนะรูระบายอากาศกลมๆเม็ดองเม็ดอาร์คเห็นกันแบบชัดๆเลยนะ แล้วแผ่นกันความร้อนคันนี้มีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เขาใส่ใจมากครับผมสติกเกอร์จากโรงงานอยู่ครบนะนี่แล้วก็รูระบายอากาศกลมๆแบบนี้เลย ราคา 359,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,200 นะครับผมคันนี้ตลอดสัญญานะแล้วมีบริการตรวจรถให้อีก 274 จุดก่อนส่งมอบรถทุกครั้งหรือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับ หัวน็อตทั้งซ้ายทั้งขวาไม่มีการขาดไปเยอะเลยนี่หัวน็อตสวยๆเลยนะ เบ้าโช้คนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับแล้วก็นี่ เป็นองค์เมนอาร์แข็งกันแบบชัดๆเลยแล้วก็หัวน็อตต่างๆนะอยู่ครบนะผมหัวน็อตเดิมๆนะคานหน้าคานซ้ายคานขวาเดิมๆนะผมคันนี้นะผมไม่มีควันไหลหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยอะไม่เห็นเลยนะสนใจคันนี้นะผมเบอร์โทรด้านล่างเลยหรืออยากเข้ามาทดลองขับหรือว่าอยากมาดูรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย 95 แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครเปิดทุกวันนะผมเปิดตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นนะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีแบตเตอรี่นะผมเรามีบริการเช็คให้นะหากเช็คแล้วว่ามันไม่ได้คุณค่านะผมเดี๋ยวน้องเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลย เน้นย้ำกันอีกรอบนึงกับ Toyota Vios 1.5 Entry คันนี้เป็นรถปี 20 เปิดราคาอยู่ที่ 359,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,200 ขอคนซื้อเงินเดือน 13,000 บาทออกรถคันเดียวจบไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนกู้ร่วมนะผมสนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลยวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะผมฝากพี่ช่วยกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับขอบคุณครับ